อืม 同学们好，欢迎上初级汉语课。สวัสดีนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าเรียนพื้นฐานภาษาจีน 要买什么？要买什么？ต้องการซื้ออะไร 要要 ต้องการ 什么什么 เวลาอ่านอ่านว่า什么เวลาพูดพูดว่า什么什么 อะไร 买买 ซื้อ 你你 เธอ คุณ 我我 ฉัน ข้าพเจ้า ผม 会话 สนทนา你好你要买什么我要买苹果你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买苹果ผมต้องการซื้อแอปเปิล你好你要买什么我要买西瓜你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买西瓜ผมต้องการซื้อแตงโม你好你要买什么我要买菠萝你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买菠萝ผมต้องการซื้อสับปะรด你好你要买什么我要买香蕉你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买香蕉ผมต้องการซื้อกล้วยหอม你好你要买什么我要买葡萄你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买葡萄ผมต้องการซื้อองุ่น你好你要买什么我要买芒果你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买芒果ผมต้องการซื้อมะม่วง你好你要买什么我要买橘子你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买橘子ผมต้องการซื้อส้ม你好你要买什么我要买椰子你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买椰子ผมต้องการซื้อมะมะพร้าว你好你要买什么我要买榴莲你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买榴莲ผมต้องการซื้อทุเรียน你好你要买什么我要买山竹你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买山竹ผมต้องการซื้อมังคุด你好你要买什么我要买木瓜你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买木瓜ผมต้องการซื้อมะละกอ你好你要买什么我要买红毛丹你好你要买什么สวัสดี คุณต้องการซื้ออะไร我要买红毛丹ผมต้องการซื้อเงาะ 再见สวัสดีพบกันใหม่ครับ。